เราจะลืมปัญหาไปซะแล้วมาเริ่มต้นกันใหม่นะจ๊ะนวล
นวลทำให้น้องหนูเสียใจไม่ได้หรอกค่ะ เรารักกันไม่ได้หรอกค่ะพี่นก
ถ้านวลคิดจะเปลี่ยนใจจากพี่ไปหาคุณแทนแล้วก็ บอกพี่ดีๆก็ได้ อย่าเอาความรักมาอ้างเลยนะ
คุณแทนไม่รู้หรอกค่ะว่าผู้หญิงอย่างนวลทองเนี่ยเขาใส่หน้ากากหลอกทุกคน
ผมกับนวลกำลังจะมั่นกัน และเราก็กำลังจะแต่งงานกัน
คงไม่ได้หรอกนะแทน แต่นี่เป็นนวลทอง อาขอ ตอนนี้นวลเป็นเมียฉันในทางนิตินัยแล้วและฉันกำลังจะพานวลไปเป็นเมียในทางพฤตินัย
ช่วยดูแลภรรยาของคุณให้ดีๆด้วยนะคะ อย่าให้เขาเพ่นพ่านไปยุ่งกับผู้ชายคนอื่น
นั่นมันโง่ที่คิดว่าเธอเป็นทองแท้
นวลตายซะเถอะแก
อย่านวลลบ
ระวังค่ะพี่นพ ทำยังไงอ่ะคุณถึงจะเลิกราวีเขาสักทีอะคะ
รักฉันสิ รักฉันแล้วลืมมัน
ทองเนื้อแท้คืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเสนอเป็นตอนแรก
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาวสัสันบันเทิงนะครับ ผมบอยนะครับ ตอนนี้บอยอยู่ที่กองละครทองเนื้อแท้นะครับ แล้ววันนี้บอยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะฮะ ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านมากนะครับ มีพี่ก้องครับพระเอกของเราครับ แล้วก็พี่เบนซ์นะครับ <laughs> พี่เบนซ์แล้วก็น้องกบครับ
สวัสดีให้สวยต้อง
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรามาอยู่รวมตัวกันแบบนี้ต้องมีอะไรพิเศษมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับวันนี้เรานำละครเรื่องใหม่พวกเรามานำเสนอนะครับซึ่งจะ on air ในวันพรุ่งนี้ นะครับและวันนี้นะครับที่ยืนกันอยู่สี่คนเนี่ยมีคนหนึ่งเขาต้องมีการพลิก character อย่างมากมายเลยนั่นก็คือพี่กบนั่นเองนะครับ พลิก character ยังไงฮะพี่กบฮะ
ก็เรื่องนี้จะรับบทเป็นตัวร้ายค่ะเป็นเป็นอะไรที่ไม่เคยเล่นมาเลย
เป็นตัวจริงไหมเป็นตัวจริงไหม
เออ
ตัวจริง เอาเหรอ
ค่ะก็ถ้าสำหรับทุกคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะถ้าได้ติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่าเรื่องนี้เข้มข้นมากแล้วก็สนุกมากนะคะทีนี้เนี่ยวันนี้เราก็มีสกู๊ปพิเศษมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ไปชมเลยครับ
คืนพรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะได้ชมละครน้ำดีเรื่องล่าสุดของช่องสามอย่างทองเนื้อแท้ที่ได้สองผู้จัดไก่วรายุทธและกล้วยปรารถนาแท็กทีมมาสร้างความสนุกสนานเข้มข้นโดยดึงเอาป้าแจ๋วยุทธนามารับหน้าที่ผู้กำกับการแสดงทำให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นละครฟอร์มยักษ์ที่แฟนๆรอชมอีกเรื่องหนึ่งแถมยังได้ดาราเจ้าบทบาทอย่างเบนซ์พรชิตามาในบทนวลทองเด็กสาวกำพร้าที่ต้องต่อสู้ชีวิตและต้องพบกับความผิดหวังในรักเสมอค่ะ
เราไม่ได้รักกันแบบที่น้องหนูเข้าใจอะค่ะ
เราก็ไม่มีเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกันอีก
พี่นพ
ด้านหนุ่มก้องสหรัฐมาในบทของนพนายชายหนุ่มจิตใจดีมีเสน่ห์มั่นคงในความรักและโรแมนติก ซึ่งตรงกับ character ชายในฝันของสาวๆแทบทุกคนค่ะ ส่วนที่มาประเดิมจอให้กับช่อง สาม ครั้งแรกก็ต้องน้องใหม่จากบ้าน เอ เอฟ บอยพิษณุในบทชายหนุ่มผู้น่าสงสารที่มีรักแท้แต่ดูแลไม่ได้ ประกบคู่กับสาวพลอยชิดจันทร์ในบทน้องหนูค่ะ แต่ที่ขอฝากกำลังใจจากแฟนๆ ก็ต้องสาวผ้าพับไว้อย่างกบพิมลรัตน์ที่พลิก character มาร้ายสุดๆ เรียกว่าตัวละครตัวนี้มีบทบาทที่จัดจ้าน ให้น้องกบได้รับฝีมือเกือบทั้งเรื่อง รวมทั้งหนุ่มตั้นพิเชษชัยที่ก็ร้ายไม่แพ้น้องกบเลยล่ะค่ะ
ได้
แถมป้าแจ๋วยังขอต่อความร้ายให้กับพี่อูธนากร
ฉันเองก็ไม่อยาก
ด้วยบทนักธุรกิจที่ใช้เงินซื้อทุกอย่าง แม้กระทั่งความรักค่ะ
ฉันเองก็ไม่อยากจะ
ก็ชอบตัวละครเซตนี้ทั้งเซตเลยเพราะว่าเล่นดีเนียนมากที่สำคัญคือเป็น professional มากๆ
เอาละครับก็ได้เห็นผลงานของพวกเราแล้วนะครับหายเหนื่อยเลยไหมครับน้องเบนซ์เห็นว่าบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเครียดมาก
เครียดเหมือนกันนะเนาะพี่บอย
อืมใช่เพราะว่าเบนซ์เขาเล่นทุ่มสุดตัวสุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับ
ต้องบอกว่าเครียดเหมือนกันเพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะมันเล่นตรงข้ามกับตัวเองนะพี่
ยังไงจ๊ะ
คือในตัวจริงอ่ะเป็นคนน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องเนี่ยน่าสงสารไงน่าสงสารพี่ก้องไม่ต้องขำก็ได้นะคะ
ครับ
<laughs> ในเรื่องคือแบบน่าสงสารแล้วก็เสียสละเพื่อพี่น้องเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเป็นคนที่ต้องเศร้านิดนึงแต่เบนยังไม่เท่าไหร่คนนี้นี่พลิก
ครับ
ใช่ค่ะ
บทบาทสุดตัว
เห็นอย่างนี้หนูก็เครียดเหมือนกันนะคะพี่เบนซ์พี่ก้องพี่บอย
ครับ
ก็ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวละครตัวนี้เจอชีวิตเรื่องราวที่หนักๆมากๆเลยค่ะอืม
อืม
ครับผมแล้วนอกจากพวกเราสี่คนนะครับยังมีนักแสดงร่วมแสดงอีกหลายคนเลยครับมีน้องพลอยชิดจันทร์นะครับมีพี่ต้านครับยังมีพี่อูธนากรแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆท่านซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับผมยังไงก็อย่าลืมจับตาดูด้วยแล้วกันนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้นะครับ
พี่บอยมีอะไรจะบอกอีกไหม
<laughs> ร้ายได้ใจมากๆเลยครับร้ายจนผมคิดว่าเอ๊ะเป็นตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาอย่างนี้พูดเรื่องเราเนี่ยยังไม่ให้ดูนะคะ
ครับผม
พักเอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราจะไปร่วมแสดงความยินดีค่ะ กับศิลปินและก็นักแสดงนะคะ ที่ได้รับรางวัล Nine Entertainment Award ไปเมื่อคืนนี้จะเป็นใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ตุ้ม
เวลาหมดลงแล้วค่ะแป๊บเดียวเองนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเราให้ฝากละครกันหน่อยละกันอ่ะ
ได้ครับพี่กบก่อนเลยครับ
ค่ะอ่าน้องเล็กใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วอืม
อืมค่ะ <laughs> ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะ ให้ติดตามละครเรื่องทองเนื้อแท้ค่ะ เพราะว่าเป็นละครดราม่าที่มีเนื้อหาไม่หนักมากนะคะ แล้วก็เนื้อแล้วก็มีเนื้อหาที่เข้มข้นด้วยทีนี้เนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมติดตามทุกๆฉากทุกๆตอนเลยค่ะ
ใช่
เพราะว่าถ้าพลาดไปตอนนึงเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะกลับมาดูไม่รู้เรื่องนะคะ
เดี๋ยวจะเสียใจ
ใช่
ใช่แล้วถูกต้องแล้วครับแล้วผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้ดูครับนี่
อืม
อ่ะพี่ก้องด้วยพี่ก้อง
อ่าพี่ก้อง
ทำอะไรจะฝากไหมคะ
ก็ ฝากละครกันไปแล้วนะครับ ก็ฝากให้พวกเราคนไทยหันมารักกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ประเทศชาติอะไรๆก็ย่ำแย่แล้วนะครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ ขอร้องเถอะ
อุ้ยแม้เป็นเรื่องเป็นราว เอาเป็นว่าพวกเราสี่คนก็ฝากด้วยนะคะ ละครเรื่องทองเนื้อแท้นะคะ แต่ว่าวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แต่วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเรามีตอนอวสานของละครเรื่องหาบของแม่ค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ว้ายยอมว้ายสวัสดีค่ะ